แล้วพี่นัทกลับไง
ชิบหายแล้ว
พี่เรื่องเป็นไร เจ็บเหรอ
ให้
ข่าวลืออีลอนมัสก์จะซื้อลิเวอร์พูล
ยิง ระวังกันด้วยเอาหลอกไม่ได้พี่ไหลพี่ไหลมาหนีมามาตรงกลางที่ตั้งป้อมได้แล้วแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อย
อ่าพี่เต้ต้องยิงบ้าง
จะช็อกไหมเนี่ย
อย่าไป assist เยอะ
จะช็อกไหม
ใช่ถ้าพี่
ยัง
มาที่พี่เบอร์นาโดตอเลนะฮะบวกมาแล้วหักย้อนกลับมา สองยิงเท้าซ้ายกดไปหน่อยนะ เท้าซ้าย จะให้ให้ที่พื้นที่ บังบังบังไว้พี่เจ
Let's party Let's go
สนุกสนุก ยิง
หาจังหวะแบบพวกแรปเขาไม่ได้วะ
และ
เอ็มเอ็มขอตูดยาดมหน่อยดิ ตูดอะตูดยาดมอะ
ยิง ยิงเรียบยิง
โอ้
เฮ้ย
ย
ขยันเซฟซะด้วยพี่หมด
โอเค
ใช้มือ
ทีเอสโอ้โหขอลองบ้าง ยิงดูสิ พี่มนขอโอเคแล้วหมด
เฮ้ย
เอ้
เวลาการแข่งขันนะ
หนึ่งศูนย์
เป็นทางด้านของพี่พี่